โอเค วันนี้จะมาพูดถึงประเด็นประเด็นหนึ่งนะครับ ที่มีรายการรายการหนึ่งได้เชิญหมอนะครับ หมอที่เขาเรียกว่าหมอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นหมออะไรนะครับ ก็เขาจะมาเป็นรายการนี้เป็นรายการที่ดีนะครับ ก็จะมาตั้งคำถามเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาหรือการคำสอนของศาสนาดียังไงแล้วชาวพุทธควรจะเป็นไปอย่างไรนะครับ เริ่มต้นมาคือเขาอธิบาย อธิบายว่าชาวพุทธที่จริงไม่ใช่การวิงวอนอ้อนวอนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ พอไล่มาไล่มาก็ก็ค่อนข้างที่จะมาทางที่ถูกทางแล้วนะครับ แต่ผมมาชะอดสะดุดใจอยู่ข้อหนึ่งนะครับ ที่เขายกตัวอย่าง เขาบอกว่าการที่เราขอพรจากพระ แล้วเราจะได้อะไรจากพระ เราไม่ควรวิงวอน อืม แล้วมีประโยคหนึ่งที่มันที่มันขัดกับผมมาก ขัดกับผมจริงๆ มันทำให้คนที่ไม่รู้ที่ไม่ได้ศึกษาธรรมะ หรือคนที่ไม่ได้ปฏิบัติ หรือคนที่ยังไม่เข้าใจ จะคิด จะคิดยังไง กับคำประโยคว่า พระพุทธเจ้ายังขอเขากินเลย แล้วจะไปขออะไรกับพระพุทธเจ้า คือแบบจะสอนไม่ให้คนวิงวอนอ้อนวอนขอพร อืม เข้าใจ แต่การยกตัวอย่าง มีตั้งหลายตัวอย่าง มีหลายเหตุการณ์มากที่จะทำให้ยกตัวอย่าง ที่ไม่ใช่คำพูดคำคำนี้นะครับ ต้อง ต้องอธิบายก่อนว่าการเดินบิณฑบาตนะครับ มันไม่ใช่การ มันไม่ใช่การ มันไม่ใช่การขอเขากินนะครับ มันพูดแล้วมันรู้สึก มันไม่ใช่อ่ะ เหมือนคนนี้แบบ พูด พูดไม่ถูกอ่ะ คุณรู้ไหมว่า พุทธเจ้าคือสัพพัญญู คือผู้รู้ว่าควรจะทำอย่างไร แล้วเหตุและผลนักบวชควรทำอย่างไร และอานิสงส์บุญมันจะเกิดขึ้นจากอะไร จากการกระทำและปฏิบัติได้อย่างไรนะครับ การเดินบิณฑบาตของพระที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้พระเดินบิณฑบาตนะครับ ที่พระองค์ทรงให้ทำก็คือ หนึ่ง พระที่เดินบิณฑบาต รู้จัก อ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักวางตัวตนนะครับ ทิฏฐิมานะตัวตน นะครับ ให้รู้จักการนอบน้อม ให้วางใจ รู้จักการฝึกการปฏิบัติ ไม่ถือทิฏฐิมานะตัวตน แล้วก็ เพื่อที่จะ การประทังชีวิตในสังขารอยู่ จะไม่เลือกกิน ไม่เลือกฉัน นะครับ ใคร ตักบาตรอะไรมานะครับ พระก็ฉันแบบนั้น พระก็จะไม่เลือก ในการปฏิบัติ ทุกอย่างเลย นะครับ ใส่บาตรมาทุกอย่างรวมกันหมด ฉันทีเดียวเหมือนกัน ของหวานของคาวของเค็มทุกอย่าง ฉันเพื่อประทังนะครับ จะได้ไม่ไม่ได้เลือก นะครับ นี่คือจุดเป้าหมายของพระพุทธเจ้านะครับ แล้ว เหตุผลอีกทำไม ก็คือ การที่ คนได้ตักบาตรนะครับ ได้ตักบาตรกับพระนะครับ มาได้อานิสงส์และได้บุญ นะครับ คือให้ทาน ได้มากกว่า ผู้ทุศีล ฉะนั้น จะได้ทั้งสองฝ่ายทั้งนักปฏิบัติก็คือนักบวช และ ฆราวาส ที่ตักบาตรให้พระ ก็จะได้บุญ นะครับ สิ่งเนี้ย เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงเล็งเห็นแล้วว่ามันจะเกิด ข้อดีทั้งสองฝ่าย นะครับ แต่การที่ยกตัวอย่างว่า พระพุทธเจ้ายังขอเขากินน่ะคือ ไม่ใช่ นะครับ ไม่ใช่ นะครับ ถ้าเปลี่ยนแปลงคำพูดได้ก็ อยากให้เปลี่ยนแปลงนะ ออกรายการดังด้วยรายการนี้นะครับ ก็รายการเขาก็ดีแล้วมีคำถามนะครับ อะไรที่ มันไม่มั่นใจหรือตอบไม่ได้นะครับ ก็ไม่ควรจะตอบนะครับ ก็ควรจะพูดกล้าพูดว่าตัวเองยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจ นะครับ ดีกว่าไปพูดไปแล้ว ทำให้คนอื่น เพราะตัวเองมีชื่อเสียงด้วย คุณหมอคนนี้นะครับ มีชื่อเสียงด้วย จะทำให้คนอื่นเข้าใจผิด แล้วก็ อีกข้อนึงนะครับ เนี่ย หมอเนี่ยคนเดียวกันนะครับ บอกว่าคำว่ากุศล อ่ะ พิธีกรมาถามเลย บอกว่า คำว่ากุศล กุศลแปลว่าอะไรครับ อ่ะ หมอท่านนี้ก็บอกเลยนะครับ กุศลแปลว่าการกระทำที่เกิดจากประโยชน์ ทั้งตัวเองและผู้อื่นนะครับ ถ้าเกิดเกิดทั้งประโยชน์ตัวเองและผู้อื่นนั่นคือเรียกว่ากุศล แล้วก็ถ้าเกิดประโยชน์แค่ตัวเองคนเดียวแปลว่าอกุศล เฮ้ย ใช่เหรอ ที่ผมศึกษามาที่ผมเรียนรู้มามันไม่ใช่นะ นะครับ มันไม่ใช่นะเอาอย่างนั้นอย่างนั้นผมกำลัง ทำดีอยู่ไม่รู้ทำดีอยู่นั่งสมาธิคิดดีทำดี อยู่ในศีลอยู่ในธรรมทำดี อ่ะ ไม่จองล้างจองผลาญใครคิดดีทำดี แผ่เมตตาให้ใครทุกอย่าง จิตใจผมดีคนเดียวเนี่ย มันแปลว่าอกุศลเหรอ ไม่ใช่ ถ้าพูดอย่างนี้คนอื่นก็เข้าใจผิดหมด จบแล้วอี แล้วผมเห็นคอมเมนต์ก็โหสรรเสริญว่าโอ้สอนถูก อยากถาม กุศล แปลว่าบุญนะครับ แปลว่าดีนะครับแปลว่า ไม่คิดประทุษร้ายกับใครนะครับแปลว่าการกระทำดีเนี่ยมันคือกุศลนะครับ กุศลเนี่ยเรียกว่ากุศล ถ้าผม นั่งสมาธิถือศีลเจริญภาวนาหรือคิดดีทำดีไม่ปองร้ายใคร หวังดีกับทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครใครไม่จองร้างจองผลาญใครทำอะไรเราเราไม่โกรธไม่ อาบาดพยาบาทคาดแค้นใครไม่ไม่คิดจะทำร้ายใครอื่นใครทำอะไรเราเราให้อภัยหมดเนี่ยเขาเรียกว่ากุศลนะครับ เป็นกุศล นะครับ บุญที่แปลว่า สบาย สบายกายนะครับสบายใจเนาะ แล้วก็กุศลนี่ก็คือ การกระทำ นะครับ ซึ่ง การกระทำตัวเองคนเดียวก็เป็นกุศลได้นะครับ แล้วอกุศลคืออะไร นะครับอกุศลก็คือตรงข้ามกับกุศลเลย ถ้าคุณจองร้านจองผลาญคนอื่นคิดพยาบาทคนอื่นทำไม่ดีไม่ดีก็คือนั่นแหละเขาเรียกว่าอกุศล ไม่ว่าคุณจะ ทำร่วมกับคนสองคนหรือสามคนขึ้นไปคุณทำไม่ดี คิดไม่ดีร่วมกันสามคนสี่คนขึ้นไปก็เรียกว่าอกุศล นะครับ อยากให้เข้าใจสมัยนะครับกับคุณหมออะไรสักอย่าง นะครับเกิดในรายการดังนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงอันสุดท้ายนะครับ เรื่องของ อืมเขาบอกว่าประโยคว่า อืมเหมือนเขาพูดอะไรสักอย่างว่าโยนโยนเหรอ กรรมโยนใส่กันเหรอบุญโยนใส่กันไม่ได้ทำให้กันไม่ได้อะไรเงี้ยครับ ไม่ได้ได้ไง แล้ว กองทานสังฆทาน อุทิศกรวดน้ำ ให้กับ ปู่ย่าตายายญาติผู้ล่วงลับไปแล้วผู้ล่วงลับไปแล้ว ที่เป็นญาติเราหรือ นะครับเจ้ากรรมนายเวรของเราอะไรก็แล้วแต่ เปรตวิสัยเปรตหรือว่าพระภูมิที่อยู่ไม่ดีวิญญาณเร่ร่อนอะไรทั้งหลาย ที่เราอยากอุทิศให้เขานะครับ มันได้นะครับ ศึกษาใหม่นะครับ แล้วค่อยมาออกรายการตอบไม่ได้ก็บอกเขา นะครับ ผมอธิบายได้มากกว่านี้ แต่เวลามันมีแค่สิบนาที ซึ่งมันจะหมดละ เหลือแค่ สามสิบวินาทีนะครับ ก็เอาเป็นว่า เนาะ ไม่รู้ก็ควรจะบอกว่าไม่รู้เนาะ แล้วก็ศึกษาแล้วก็มาบอกเนาะ อย่ามาพูดแบบ ที่มัน บิดเบือนแล้วก็ทำให้คนอื่นเข้าใจผิด ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ